สำหรับชาวราศีกุมนะครับดวงการเงินในเดือนสิงหานี้เป็นอย่างไรนะเรามาดูกันนะครับนะไพ่ Strength นะไพ่ที่พูดถึงคุณเองเนี่ยนะมีพละกำลังอยู่ดีๆมีพละกำลังมาจากไหนไม่รู้นะมา control ในเรื่องเงินทองนะหรืออีกอีกนัยยะหนึ่งนะเขาบอกว่าถ้าคุณรู้สึกห่อเหี่ยวนู่นนั่นคุณบอกเฮ้ย คุณก็ต้องหากำลังใจเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะเพื่อที่จะอะไรนะเพื่อที่จะควบคุมดูแลการเงินในชีวิตของคุณได้นะครับอ่ะถือได้ว่าในเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกุมในเรื่องเงินเงินทองทองนะเขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายก็อาจจะหมดไปกับในเรื่องของที่บ้านนะหรือว่าคุณเองอาจจะหมดกับสิ่งที่ต้องจำเป็นต้องใช้อันนั้นก็ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะ เขาเรียกว่าคอย support คุณนะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับนะ ก็แนะนำนะสำหรับชาวราศีกุมเขาบอกว่าคุณเองอยากจะหารายได้เพิ่มเนี่ยก็หาได้นะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะอาจจะรู้จักในเรื่องของการทำบัญชีนู่นนี่นั่นนะบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคุณเองจะเห็นนะข้อบกพร่องในเรื่องของรายจ่ายของคุณนะแล้วก็รายได้ที่ดีนะครับนะอ่ะเขาบอกว่าถ้าคิดอยากจะทำอะไรก็มีคนเนี่ยนะคอยซื้อคอยสนับสนุนชาวราศีกุมอยู่นะครับดังนั้นคิดอยากจะทำอะไรเหนื่อยหน่อยแต่ เขาเรียกว่า confirm เลยแล้วว่าแหมมันมันรับเงินแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีกุมนะครับ